ภาพรวมน่าตื่นเต้นแต่กังวลใจ สหรัฐอาจแพ้จีนในสงคราม AI เพราะปัญหาพลังงานที่ขาดแคลน แต่มาดูกันว่าทำไมเรื่องนี้ถึงสำคัญขนาดนั้น และมีอะไรซ่อนอยู่ใต้ผิวน้ำมากกว่าที่คิด ในยุคที่หุ้นบริษัทที่เกี่ยวข้องกับปัญญาประดิษฐ์ AI ขึ้นทะยานอย่างไม่หยุดยั้งหลายคนอาจจดจ่ออยู่กับความก้าวหน้าของชิป AI ที่ล้ำสมัย หรือโมเดล AI ที่ฉลาดลึกซึ้ง ซึ่งจะช่วยให้ธุรกิจ AI เติบโตต่อเนื่องแต่ที่จริงแล้วสิ่งที่ ซีอีโอใหญ่ๆ ของบริษัทเทคโนโลยียักษ์ใหญ่มองเห็นเป็นภัยคุกคามที่สุดกลับไม่ใช่เทคโนโลยีเหล่านั้นเองแต่เป็นพลังงาน ซึ่งเปรียบเสมือน อาหาร ที่ขับเคลื่อน AI ให้ทำงานได้หากไม่มีอาหารนี้แม้ชิปจะล้ำเลิศแค่ไหนก็อาจไร้ประโยชน์ เพราะ AI ต้องใช้พลังงานมหาศาลเพื่อประมวลผลข้อมูลและเรียนรู้อย่างต่อเนื่องสำหรับผู้เริ่มต้นที่อาจยังใหม่ กับโลก AI ลองนึกภาพง่ายๆว่า AI เหมือนเครื่องยนต์ที่ต้องเติมน้ำมันอยู่เสมอหากน้ำมันหมดเครื่องยนต์ก็หยุดทำงานทันที ล่าสุดเจนเซนหวง ซี อี โอ ของ Nvidia บริษัทผลิตชิป AI ชั้นนำและสัตยานาเดลลา ซี อี โอ ของ Microsoft มองตรงกันว่าความขาดแคลนพลังงานคืออุปสรรคหลักที่อาจทำให้เศรษฐกิจ AI ของสหรัฐสะดุดและเสี่ยงพลิกเป็นฝ่ายตามหลังจีน เพราะจีนมีแหล่งพลังงานที่ทั้งราคาถูกและเพียงพอมากกว่าสหรัฐหวงเตือนอย่างชัดว่า จีนจะเอาชนะสหรัฐในการแข่งขันด้าน AI เนื่องจากมีต้นทุนพลังงานที่ต่ำกว่า และกฎระเบียบที่ผ่อนคลายกว่าจีนกำลังจะชนะในศึก AI คำเตือนนี้เกิดขึ้นหลังจากรัฐบาลทรัมป์ยังคงแบนการขายชิป AI รุ่นสูงสุดของ Nvidia ให้ จีนแม้จะมีการประชุมระหว่างประธานาธิบดีโดนัลด์ ทรัมป์กับประธานาธิบดีสีจิ้นผิงเมื่อสัปดาห์ที่แล้วก็ตาม หวงยังกล่าวว่าประเทศตะวันตกรวมถึงสหรัฐและสหราชอาณาจักรกำลังถูกครอบงำด้วย ความคิดแบบมองโลกในแง่ร้าย cynicism และเน้นว่าเราต้องการการมองโลกในแง่ดี optimism มากขึ้นเขาพูดเช่นนี้ระหว่างงาน Future of AI Summit ของหนังสือพิมพ์ Financial Times ในวันพุธ หวงชี้ให้เห็นกฎระเบียบใหม่ เกี่ยวกับ AI ที่กำลังเกิดขึ้นในหลายรัฐของสหรัฐ ซึ่งอาจนำไปสู่กฎหมายใหม่ ถึง ห้าสิบ ฉบับ และเปรียบเทียบกับนโยบายอุดหนุนพลังงานของจีน ที่ช่วยให้บริษัทเทคโนโลยีในประเทศใช้พลังงานราคาถูกเพื่อขับเคลื่อนระบบ AI พลังงานในจีนแทบ จะฟรี เขากล่าวอย่างชัด รายงานจาก Financial Times เปิดเผยว่าจีนได้เพิ่มเงินอุดหนุน ด้านพลังงานให้กับศูนย์ข้อมูลขนาดใหญ่ ที่ดำเนินการโดยยักษ์ใหญ่เทคจีนอย่าง ByteDance อาลีบาบา และ Tencent รัฐบาลท้องถิ่นจีนหลายแห่ง ยังเพิ่มแรงจูงใจด้านพลังงาน หลังจากบริษัทเทคจีน ร้องเรียนต่อหน่วยงานกำกับดูแลเกี่ยวกับต้นทุนสูงขึ้น จากการใช้ชิปภายในประเทศของบริษัทอย่างหัวเว่ยและเคมเปอร์คอน ซึ่งกินพลังงานมากกว่าชิป Nvidia อย่างเห็นได้ชัดหวงเคยเตือนมาก่อนว่าโมเดล AI ล่าสุดของสหรัฐไม่ได้ทิ้งห่างคู่แข่งจีนมากนักและ เรียกร้องให้รัฐบาลสหรัฐเปิดตลาดสำหรับชิป Nvidia เพื่อรักษาความเป็นผู้นำทางเทคโนโลยี และทำให้ประเทศอื่น ต้องพึ่งพาระบบนิเวศเทคโนโลยีของสหรัฐ นี่สะท้อนความกังวลของหวงว่าการตัดขาดตลาดจีน อาจผลักให้ภาครัฐ บริษัทและเครือข่าย เทคโนโลยีของจีนเลิกผูกพันกับ Nvidia และเร่งพัฒนาระบบนิเวศคู่ขนานขึ้นมาทดแทนและหากจีนทำสำเร็จระบบนั้นก็อาจกลายเป็นคู่แข่ง โดยตรงกับสหรัฐในที่สุดแต่ที่นี่คือจุดที่หลายคนอาจมองข้าม บางคนอาจโต้แย้งว่าการแบนนี้เป็นการรักษาความปลอดภัยชาติ แต่ใครจะบอกได้ว่ามันไม่เป็นการยิงตัวเองในเท้าในระยะยาว ส่วนนาเดลลา ซี อี โอ ของ Microsoft กล่าวในพอดแคสต์ บี ที สอง ว่า ในกรณีนี้วัฏจักรของอุปสงค์และอุปทานเป็นสิ่งที่คาดเดาไม่ได้เลย ตอนนี้ปัญหาที่ใหญ่ที่สุดของเราไม่ใช่การมีชิปมากเกินไปแต่คือพลังงาน และความสามารถในการสร้างศูนย์ข้อมูลได้เร็วพอในพื้นที่ที่มีพลังงานเพียงพอ เขาเสริมว่า ถ้าทำสิ่งนั้นไม่ได้คุณก็อาจจะมีชิปจำนวนมากกองอยู่ในสต็อกที่ผมไม่สามารถเสียบใช้งานได้ความจริงแล้ว นั่นคือปัญหาของผมในตอนนี้ นาเดลลายังชี้แจงว่ามันไม่ใช่ปัญหาการขาดแคลนชิปแต่เป็นเพราะผมไม่มีอาคารศูนย์ข้อมูลที่พร้อมรองรับชาร์จ อิปเหล่านั้นได้ เพื่อให้เข้าใจง่ายสำหรับมือใหม่ ลองคิดว่า AI ต้องการบ้าน หรือศูนย์ข้อมูลใหญ่ๆ เพื่อเก็บ และประมวลผลข้อมูลหากไม่มีบ้านที่แข็งแรงและมีไฟฟ้าพอ เครื่องมือที่ทรงพลังที่สุดก็ไร้ประโยชน์ ตลอดทศวรรษที่ผ่านมาความต้องการใช้ไฟฟ้าในสหรัฐแทบไม่เปลี่ยนแปลงแต่ในช่วง ห้า ปีหลังมานี้ความต้องการจากศูนย์ข้อมูลพุ่งขึ้นอย่างรวดเร็ว จนแซงแผนการเพิ่มกำลังผลิตของบริษัทไฟฟ้าไปเสียแล้ว สถานการณ์นี้บังคับให้นักพัฒนาศูนย์ข้อมูลหันไปเพิ่มกำลังไฟฟ้าในรูปแบบ Behind the Meter ซึ่งหมายถึงการจ่ายไฟตรงเข้าสู่ศูนย์ข้อมูลโดย ไม่ผ่านโครงข่ายไฟฟ้าหลัก เพื่อให้มีไฟใช้เพียงพอและต่อเนื่องมากขึ้นตัวอย่างเช่น บริษัทใหญ่ๆ อาจติดตั้งเครื่องกำเนิดไฟฟ้าเฉพาะที่หรือใช้พลังงานหมุนเวียนในพื้นที่เพื่อหลีกเลี่ยงปัญหาจากระบบไฟฟ้าทั่วไป และนี่คือจุดที่มันเริ่มน่าสนใจจริงๆ บางคนอาจมองว่านโยบายพลังงานของจีนเป็นการทุ่มตลาดที่ไม่ยุติธรรม แต่ในทางกลับกันมันอาจเป็นกลยุทธ์ที่ฉลาดเพื่อนำหน้าในโลก AI ที่เปลี่ยนแปลงเร็วคุณคิดว่าสหรัฐควรเรียนรู้จากจีนหรือยัง หรือว่าการแบนชิปเป็นการตัดสินใจที่ถูกต้องแม้เสี่ยงเสียโอกาส มาแชร์ความคิดเห็นของคุณในคอมเมนต์กันเถอะ เราต้องการเสียงจากทุกมุมมองเพื่อพูดคุยกันให้ลึกซึ้งขึ้น อ้างอิง เอฟ ที เอช ที ที พี เอส colon slash slash w w w f t com slash content slash ห้า สาม สอง เก้า ห้า สอง เจ็ด หก b a แปด d c e c สอง b ศูนย์ d ศูนย์ แปด หนึ่ง e เจ็ด สาม b สาม b a สี่ สาม TechCrunch https colon slash slash techcrunch com slash สอง ศูนย์ สอง ห้า slash หนึ่ง หนึ่ง slash ศูนย์ สาม slash มันขีด and ขีด needle ขีด need ขีด more ขีด power ขีด for ขีด AI ขีด but ขีด there ขีด not ขีด sure ขีด how ขีด much slash